สวัสดีครับแฟนรายการช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ 21:16 น.วันจันทร์ที่ 17 เมษายน 2563 ครับ วันนี้มีข่าวเศร้าที่หน้ากระทรวงการคลังเรื่องของมาตรการเยียวยา มีคนที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ไปกินยา เพื่อจะทำร้ายตัวเอง ให้ถึงแก่ชีวิต ที่หน้ากระทรวงการคลังครับ เมื่อหลายวันก่อน ประมาณ 7 วันที่แล้ว ผมได้ตั้งหัวข้อกับตัวเอง ที่ตั้งใจที่จะ นำเสนอ เรื่องราวบทเรียนชีวิตของประชาชน โควิด ที่มีต่อรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ผมตั้งชื่อไว้อย่างนี้ครับ วันจันทร์ที่ 20 เมษายน 2563 ครับ บทเรียนชีวิต ของประชาชนที่ให้กับพลเอกประยุทธ์ ความอดอยากและความตาย นี่ครับสิ่งที่ผมตั้งไว้นะครับ ผมจะพาไปดูเรื่องราวที่หน้ากระทรวงการคลัง ผ่าน Twitter เพื่อบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ ของประเทศไทย อีกหน้าหนึ่ง กับรัฐบาลที่ บริหารจัดการไม่ได้เรื่องเลย ในมาตรการโควิด-19 ที่ทำให้ประชาชน ต้องฆ่าตัวตาย เยอะ เท่ากับตัวเลข ของผู้ที่เสียชีวิตเกิดจากโรคครับไปติดตามครับนี่คือนะครับเวลาที่ผมอัดอยู่ณขณะนี้ครับ 21:18 น.จันทร์ที่ 7 เมษายน 2563 นะครับ keyword กระทรวงการคลังดูแบบ top เลยนะฮะ ดูแบบ top เลย พูดถึง keyword ตรงนี้นะครับ top เลย ดูนะครับ 6 ชั่วโมงที่แล้วครับแฟนรายการ 6 ชั่วโมงที่แล้ว 5 ชั่วโมงที่แล้ว Voice TV ก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับหญิงวัยประมาณ 50 กินยาเบื่อหนูหน้ากระทรวงการคลัง หลังปิดชีพ หวังปิดชีพเพราะไม่ได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลนะครับ คนรีทวีตไปถึง 1,821 ครับ แล้วก็บอกอันนี้อาจารย์สาโรจน์ หงส์ลดาลมกระทรวงการคลังจะช่วยไหม ค่ารักษา ไปดูสักนิดหนึ่งฮะในเนื้อข่าวด้านในนะครับ นี่ครับ หญิงผิดหวังกินยาฆ่าตัวตายหน้ากระทรวงการคลัง เส้นเยียวยาอีกราย หญิงวัย 50 ปีกินยาเปิดหนูหน้ากระทรวงการคลังหวังปลิดชีพหลังไม่ได้รับการเยียวยา 5,000 จากรัฐบาลครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางสาวอัญญการ บูประเสริฐ กินยาฆ่าตัวตายเบื่อหนูเนื่องจากไม่รับผลเยียวยาโควิด 5,000 บาท สอบถามจากมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ประตู 4 ระบุว่า ผู้หญิงดังกล่าวน่าจะมีอายุ 50 ปีมาร้องตะโกนอยู่ประตู 4 กระทรวงการคลังตั้งแต่เที่ยง <coughs> ไม่พอใจที่ตนไม่ได้ รับความเดือดร้อนไม่มีรายได้บอกว่าไม่มีใครสนใจกูเลย จากนั้นก็ควักกระปุกยาเม็ดสีชมพูขึ้นมากรอกปากพร้อมกับดื่มน้ำตาม โดยเจ้าหน้าที่ เข้ามาดูเบื้องต้นก่อนคว้ายากินจนหมดสติ จากนั้นเวลา 13 นาฬิกาเจ้าหน้าที่กู้ชีพ และรถพยาบาลจึงมาถึง และนำตัวส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎล่าสุด คุณสุภาพสตรีท่านนี้ปลอดภัยแล้วครับโอ้โหดีใจด้วยนะครับ บอกว่ากินยาตั้งแต่เที่ยงรถพยาบาลมาถึงบ่ายตกใจอะไรก่อนระหว่างป้าฆ่าตัวตายไม่ได้เงิน 5,000 ตอนที่แก เรียกร้องฆ่าตัวตายระหว่างนั้นไม่มีใครเข้าไปห้ามเลย โรงพยาบาลอยู่ไม่ถึง ก็ไม่ไกลนะจากกระทรวงการคลังเนี่ย <coughs> ไม่ไกลนะฮะ คนเดือดร้อนจริงๆรอแล้วรออีกคาดหวังจากรัฐจะช่วยให้ดูแลผมรู้มันยาก แต่ก็น่าจะแสดงความพยายามมากกว่านี้ตอนนี้ประชาชนไม่มีความมั่นใจ อะไรในรัฐบาลชุดนี้เลยมีแต่เรื่องไม่เห็นทุกวัน ไม่ไหวก็พอเถอะครับจะพังคามือท่านแล้วประชาชนตายกันเยอะแล้วครับ คนนี้ส่งต่อมาที่ Voice TV ทำไมเหตุการณ์จึงเป็นแบบนี้ทำไมรัฐอุ้มการบินไทยได้อุ้มนายทุนได้ แต่รัฐเมินเฉยกับชีวิตคนจน เหมือนชีวิตคนเหล่านี้เกิดมาแค่ใช้กรรมและดับสูญตามไปวัฏจักรเหมือนกับ คนมันไร้ค่าคนจนก็คือคนจนคนจนก็คือคนกินข้าวคนจนก็คือคนในชาติ เป็นส่วนใหญ่ไม่มีอะไรเกิดอะไรขึ้นกับสังคมประยุทธ์ต้องออกมาตอบแล้ว คนจนชนชั้นล่างกำลังถูกบีบแตรช้าในขณะที่รัฐอุ้มชนชั้นกลางอยู่หนึ่งคนรวยและพวกพ้อง ชนชั้นกลางไม่ได้อะไรค่ะ 5,000 ก็ไม่ได้ประกันสังคมก็อย่าหวังภาษีเก็บเต็มค่าน้ำค่าไฟลดเหมือนไม่ลดอยู่หอไม่ได้เลยอุ้มคนรวย 1% โน่นค่ะ อันนี้น่าสนใจนะ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ คนออกคำสั่งให้ปิดกิจการล้วนเป็นข้าราชการผู้มีเงินเดือนกินแต่คนรับคำสั่งทำตาม ไม่มีรายได้ทำไงดีครับโอ้โห อันนี้ตรงเลยครับ เห็นด้วยผมเห็นด้วย 100% เลย เดี๋ยวสลิ่มไทยตรงคงต้องให้พิสูจน์ว่ามียาเบื่อหนูอยู่ใน อีกหรือเปล่านะครับ มันบอกว่า รับจ้างมาฆ่าตัวตายเพื่อดิสเครดิตรัฐบาล นี่ฮะ อุตตมะ ถามเลยนะอุตตมะนายอยู่ไหน สิ่งที่เกิดขึ้นสะท้อนถึงความล้มเหลวของรัฐบาลชุดนี้ คนนี้บอกว่ารวมกันประท้วงขับไล่ดีกว่ามาฆ่าตัวตายเพราะ ประยุทธ์ไม่มี ค่าพอให้เราตายในบริการที่ห่วยแตกร่วมด้วยค่ะ <coughs> จากคนที่ มีเพื่อนเคยซดเป็ดล้างห้องน้ำระบบย่อยอาหารจะพังไปตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ครับ คุณสุวัชชัยท่านนี้บอกต้องมีคนตายเท่าไหร่ละตู่ ที่พวกคุณ พวกมะรึงเนี่ยนะพวกมึงมะรึงหยุดสร้างเวรสร้างกรรมให้ทีเงินนี่เงินของ ไม่ใช่ของพวกมะรึงนะ มะรึงกะพวกข้างบนยังกินไม่พออีกหรือ เหลือให้คนอื่นที่เขาไม่มีจริงๆมาเหอะกินก็กินพอประมาณเหลือให้ชาติบ้านเมืองบ้าง อยากให้เขาจดจำในแบบจอมพลป.จอมพลถนอมเหรอ นี่ฮะ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังอยู่ไหน ออกมาช่วยด่วนนี่ครับ ออกมาแสดงความเห็นอกเห็นใจก็ยังดีนะครับอ่านแล้วก็รีทวีตไปหน่อย คำพกา คำพกานี่ครับคำพกา คำพกานี่ฮะโอ้โห พี่แขก สาวเมืองแป้ ไม่มีใครสนใจกุเลยหญิงวัย50กินยาเบื่อหนูหน้ากระทรวงการคลัง ต้องพิสูจน์อีกไหม นี่รีทวิตไป 3,800 นะครับ 3,800 ต้องพิสูจน์อีกไหมว่าการฆ่าตัวตายเกิดขึ้น เหตุใดแล้วแถ ทำงานสักทีข้อมูล Suicide ใน WHO ชัดเจน อันนี้บอกพี่แขกดูความระยำของ สื่อนะ หญิงกินยาประชดฆ่าตัวตายหน้ากระทรวงการคลังได้รับ 5,000 บาทวันพรุ่งนี้บอกประชดได้ผล โอ้โห นี่ฮะโอ้โห โอ้โห คนจนโดนบีบคั้นทุกทาง เรื่องเศร้าที่คนชมรัฐบาลมองข้ามครับ สมใจโจ เศร้าใจมาก เริ่มหดหู่เห็นทั้งข่าวคนข้างบ้านผูกคอตายเพราะรัฐบาลแย่จริงๆพี่แขกผมดูข่าวถูกมากสงสัยป้าแกมาก ความคิดของเจ้าที่สำนักงบ บอกแกมาโวยวายแล้วกินยาเบื่อลำบากทั่วหน้ามันเป็นปัญหาของไวรัสคนสร้างก็สร้างปัญหาเพิ่มจริงๆเอา มีคนตอบมาที่คุณคำผกาคุณแอมสกอต เอเชีย รัฐบาลออกประกาศอย่างหน้าตาภูมิใจว่าได้โอนเงิน 5,000 แล้วค่ะ กราบขอบพระคุณแทบเท้าในความเมตตากรุณาท่วมท้นไม่อาจ ไม่ลืมได้ <laughs> มาดูต่อในข่าวช่อง 8 นะครับ 7 ชั่วโมงที่แล้วหญิงเครียดหนักไม่ได้เงินเยียวยา 5,000 บาท กินยาเบื่อหนูหน้ากระทรวงการคลังเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ 4 ชั่วโมงที่แล้วนะครับมีคลิปนะครับของไทยรัฐนะฮะ ช็อก เจ้าหน้าที่เร่งช่วยชีวิตสาวใหญ่วัย 59 ปีอ๋อเมื่อกี้ที่บอกนะ50อันนี้ 59 กินยาฆ่าตัวตายหน้ากระทรวงการคลังไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทขอบคุณไทยรัฐนะฮะดูเลย
การนะครับเหตุการณ์วันนี้นะครับ คนกินยาฆ่าตัวตายครับยาฆ่าหนู ยาเบื่อหนูนะครับ มาเอาเงิน 5,000 นะครับหน้ากระทรวงการคลังประตู 4ฆ่าตัวตายอยู่ที่หน้ากระทรวงการคลัง เรื่องเงิน 5,000 บาท
นอนนี่ฮะ
ครับ ตอนนี้มูลนิธิเข้ามาครับ มาแล้วครับ คนกินยาฆ่าตัวตายอยู่หน้าสำนักกระทรวง เอาใหม่
มาแล้วครับผม กินยาครับกินยา 5,000 บาทนะครับเข้ามากินยาสีชมพูเป็นกำกำเลยครับผม นายแดงนะครับหน้าลูกชิ้นนายแดงเลยครับผม
ขอบคุณไทยรัฐออนไลน์นะครับขอบคุณไทยรัฐออนไลน์ รีทวีตหน่อยนะครับคนก็ <coughs> ตอบไปที่ไทยรัฐนะครับ Deep Logic บอก มีรัฐบาล มารึงรัฐบาลเดียวที่ประชาชนต้องมาฆ่าตัวตายหน้ากระทรวงการคลังทั้งที่เป็นภาษี ของประชาชน หมาหมีสีฟ้าบอก ขอร้องนะสลิ่มอย่าซ้ำเติมแบบโง่ๆ หรือแสดงความเห็นที่ไม่ใช่คนปรสิตชั้นต่ำเหมือนที่เคย ตายไหมคะน่าเห็นใจจัง ป้าแกคงจะสะดวกที่จะไปที่นั่นอย่าเทียบกับประเทศอื่นเพราะประเทศเขา support ประชาชนดีเยี่ยม น่าจะเอาเวลาไปตั้งคำถามจากแหล่งข่าว ไปดูต่อนะครับ นี่ฮะลละวันนี่ฮะคนบริหารจัดการนี่คนบริหารจัดการ ลละวันแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังแจงหญิงอายุ58ปีกินยาเบื่อหนูประชด กระทรวงการคลังจากการตรวจสอบพบว่า อยู่ในกลุ่มที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมปัจจุบัน ผ่านการตรวจสอบไปแล้วระหว่างอยู่การโอนเงิน 5,000 บาทเข้าบัญชี ในวันที่29นี้ ถ้าไม่มายืนนี่ก็คง ถ้าไม่อย่างนี้ก็คงไม่ได้นะ ถามว่าชีพธรรมเชื่อไหม เขาไปร้องที่หน้ากระทรวงการคลังเนี่ยนี่รายที่2นะครับนี่รายที่2ตายไปแล้ว1อันนี้รายที่2วันนั้นน่ะจำได้ คุณเนี่ยคุณชื่ออะไรนะลวรณกับอีกคนนะปลัดกระทรวงการคลังใช่ไหม แล้วก็มีข้าราชการที่ยืนอยู่ด้วยเนี่ย พูดกับประชาชนเนี่ย ร้องไห้ก็ไม่ช่วยอะไร นี่ครับคลิปยังมีอยู่ ถ้าเขาไม่มากินนะเงินไม่มีทางเข้าเลย เนี่ยรอระหว่างอยู่ 5,000 ต้องให้ทุกคน ต้องให้ทุกคน เดี๋ยวดูสิ ข่าวล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วค่ะจำไว้นะความล่าช้าก็คือความอยุติธรรมอย่างหนึ่งโอ้โหนี่พูดดีนะ กอกยา ปั๊บ AI ทำงานทันทีเลยเห็นไหม ตายปุ๊บได้ปั๊บ ข่าวล่าสุดคุณป้าปลอดภัยแล้วตามที่ผอ.สำนักงานเศรษฐกิจการคลังข้อมูลคุณป้าตรวจสอบแล้วได้รับเงินเห็นใจจริงๆถามครับสถานะป้าแกขึ้นยังไงมีใครรู้ได้บ้างใครจะได้เงินวันไหนขึ้นเช็คยังไง ควรจะทำระบบให้ดีกว่านี้คงได้รับความช่วยเหลือทันท่วงทีไม่ต้องให้ฆ่าตัวตายแบบนี้ คนรอเป็นเดือนต้องกินต้องใช้ทุกวันเล่นตัวอยู่แหละค่ะกว่าจะได้ให้เงินคนมันไม่มีกินรอไหวไหมทำไมมองปัญหาของประชาชนเป็นเรื่องเล็กตลอดเวลารัฐบาลชุดนี้ ไม่ถูกเลือกมาโดยประชาชนจะเลื่อนไปถึงไหน คือเขารอไม่ไหวตรวจสอบเป็นเดือนคนเดือดร้อนมากสาหัสจริงที่พูดมานี้ถูกต้องหมดเลยครับถูกต้องหมดเลย ถูกต้องหมดเลย เป๊ะ เป๊ะนะครับ บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ครับ ให้เห็นความสังกะบวย แค่แจกเงิน ยังไม่ดีเลย เวลาเก็บภาษีเก็บหมดทุกคนครับทั่วหน้าประเทศไทยแต่เวลาส่งคืน ในภาวะวิกฤตอย่างนี้ต้องมาแบ่งกลุ่ม นี่คือความสังกะบวย ที่สุด ที่สุด ข่าว ช่อง GMM นะฮะด่วนไทยรัฐและช่อง 8 รายงานหญิง 58 กินยาเบื่อหนูหน้ากระทรวงการคลังครับ ตัดพ้อไม่มีใครสนใจนะครับ 9 ชั่วโมงโอเคครับแฟนรายการเราไปดูแบบล่าสุดกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปดูแบบล่าสุด Hashtag เนี่ยนะครับล่าสุด 1 ชั่วโมงที่แล้วธนกรเผยอุตมะส่งผู้ช่วย ปลัด เยี่ยมสาวใหญ่วัย59 กินยาหมูหนูทวงเงินเยียวยา 5,000 บาทหน้ากระทรวงการคลังตรวจสอบแล้วเงินจะเข้าบัญชี 29 ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว นี่ครับธนกรวัง บุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีนะครับ ก็กล่าวถึงนางสาวอัญการบูประเสริฐอายุ 59 ปีแยเบื่อหนูนะครับที่มาตะโกนร้อง เบื้องต้นนายอุตมะ สาวนายนรัฐมนตรีกระทรวงการคลังทราบข่าวไม่ได้นิ่งนอนใจจึงมอบให้นายสันติอ่ำศรีเวียงผู้ช่วยปลัดกระทรวงการคลัง และนายศักดา หัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงการคลังไปเยี่ยมนางอัญการที่โรงพยาบาลพระมงกุฎพร้อมมอบกระเช้าล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว จากนั้นตรวจสอบว่านางสาวอัญการผ่านการคัดกรอง 5,000 บาทเงินเข้าบัญชีใน 29 ทางเจ้าหน้าที่ได้อธิบายความเข้าใจนอกจากกระทรวงการคลังเรื่องเยียวยา พร้อมทั้งสั่งการให้เร่งทบทวนสิทธิกับประชาชนโดยยื่นทบทวนสิทธิล่าสุดทบทวนแล้วกว่า 3 ล้านคน <laughs> ครับ นี่ฮะก็ยังมีเรื่อยๆนะครับมีเรื่อยๆ มีเรื่อยๆนะครับกระทรวงการคลังขอแสดงความเสียใจ ล่าสุดเนี่ยครับ ฟังจุกอกเปิดคำพูดสาวใหญ่ขอตายตรงนี้ก่อน กรอกปากนะครับกระทรวงการคลังคือดินแดนที่ห้ามประชาชน ยืนฝ่าเท้าเข้าไปเหยียบได้ ข่าวที่ป้ากินยาบนหนูหน้ากระทรวงการคลังวันนี้คือเสาะใจเรามากคือทั้งเศร้าเห็นใจแต่ช่วยเหลืออะไรแกไม่ได้เลยนะครับ ธนกรเผยสาวใหญ่ ได้รับ กินยาบนหนูก็หน้ากระทรวงการคลังได้รับเยียวยาแล้ว ติผมจะทำคลิปขึ้นมาเพื่อบันทึกประวัติศาสตร์ในการเมืองใน Twitter ครับ วันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งที่ ผมได้ ตั้งใจที่จะทำ เพื่อบันทึกให้เห็นการ บริหารงานที่ ผิดพลาดอย่างแรง การตัดสินใจ การบริหารจัดการที่ไม่ได้มองประชาชน อย่างเท่าเทียมกัน อย่าง ไม่คิด พื้นฐานของมนุษย์ ก็คือการกิน ความเป็นอยู่ เงินที่ต้องใช้ เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ คนใน อายุ 40 วัยกลางคน เป็น midlife crisis นะฮะ พอถึงวัยกลางคนปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น midlife crisis ก็คือวิกฤตวัยกลางคนเพราะว่า ความสามารถความรู้บางอย่างเนี่ย มันเปลี่ยนไปมันใช้ไม่ได้ คนส่วนใหญ่ในประเทศไม่ได้รับราชการคนรับราชการไม่ มันเป็นไอ การจ้างงานตลอดชีวิตฮะ มันไม่ได้รับผลกระทบตรงนี้ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ประเทศไทยถึงจนเพราะว่า พอถึงช่วงวัยหนึ่งไม่สามารถไปต่อได้ แล้วไม่มีรัฐสวัสดิการที่ดูแลประชาชนก็จะเหลือแค่600 บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นประชาชนไทยส่วนใหญ่ก็จะเลย ยากจนด้วยการบริหารจัดการ ระบบของประเทศ อันนี้ก็เป็นการสะท้อนสิ่งที่เราเห็นเนี่ย จากการบริหารจัดการครั้งเนี่ย ก็คือการสะท้อนที่ เห็นคนไม่ได้เท่าเทียมกัน ไม่ได้รับการเยียวยาเท่าเทียมกันต้องมีแบ่งกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ วุ่นวายไปหมดครับวุ่นวายไปหมดแต่ละกระทรวงก็แย่งงานกันทำกระทรวงเกษตรก็จะเอาอย่างนี้ นะ ผู้พิการก็จะเอาอย่างนี้ นะ กระทรวงมหาดไทยก็จะเอาอย่างนี้ สรุปเละไปหมด ถ้า <coughs> ทุกคนเสียภาษีหมดมีบัตรประชาชนหมด นะใส่เข้าไปเลยครับ ได้ทุกคนแน่นอนไม่ต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เลยไม่ต้องคัดกรองไม่ต้องทวงสิทธิ์ ไม่ต้องมีอะไรเลย ก็จะมีความยุติธรรมแล้วก็มีความ เสมอภาค ไม่ต้องมีคนได้และคนไม่ได้ นี่คือการบริหารจัดการ ที่ ไม่มีประสิทธิภาพ ไม่มีวิสัยทัศน์ ไม่มีกระบวนการจัดการ ไม่มีอะไรเลย ที่เรารู้สึกได้สัมผัส ว่าดีและมีประสิทธิภาพ ถึงจ่ายให้ 5,000 บาทแต่ละคนที่ได้ ก็เหมือนขอไปทีอ่ะขอไปทีให้แล้วนะให้แล้วนะเรารู้สึกอย่างนั้นครับ และเหตุการณ์ครั้งนี้เล่นกับความตายของประชาชนอย่างที่ผมเขียนบันทึกไว้ เมื่อวันที่20กว่าวันเมื่อวันที่20ที่ผ่านมาผมรู้สึกอย่างนั้น นี่กำลังเล่นกับความตายของประชาชนเป็นบทเรียน ที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จะต้องได้รับรู้ไว้ ว่าที่ประชาชนตายเนี่ยเกิดจากการบริหารความผิดพลาดที่คุณทำขึ้น ที่สั่งปิดโน่นนี่นั่นเต็มไปหมดในวันเนี้ยจนกระทั่งมาถึงวันเนี้ยเดือน1เดือน กับอีก5วันแล้วยังไม่มีมาตรการเยียวยาในระดับ SME นะครับระดับ SME ที่เขาปิด ที่เขาต้องขาดรายได้ที่เขาต้องมีพนักงานดูแลและเขาดูแลไม่ได้เลย เจ๊งทั้งประเทศ เจ๊งทั้งประเทศ เพราะการตัดสินใจ ของพวกท่านที่คิดไม่รอบด้าน เป็นผู้นำประเทศ ที่ไม่ได้เรื่อง ติด ไม่รู้ละว่ามันจะติดอันดับขนาดไหนแต่ว่านี่คือวิกฤตหนักที่สุดที่เราเห็นว่า มีคน ไปฆ่าตัวตาย เพราะความอดตายมีคนผูกคอตาย ที่เท่ากับโควิด ก็ขอบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ในหน้าหนึ่ง ของประเทศไทยในช่วงโควิด ที่คนทุกข์ยากลำบาก ในการลงทะเบียนอย่างน้อย 28 ล้านคนหนึ่งในนั้นก็คือผมด้วยครับก็คือผมด้วย1ใน 28 ล้านคนแล้วก็ไม่ได้ คำถามคือทำไมไม่ได้ผมก็เป็นคนไทย ทำไมอ่ะ ทำไม ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับสวัสดีครับ